การทัวร์นี้จะเป็นการทัวร์ง่าย ๆนะครับ เล็กๆไม่ซับซ้อนอะไรมาก ถ้าหากว่า ท่านดูอยู่นะครับ ต้องสังเกตนะครับว่า ทางด้านซ้ายมือจะเป็นคลองนะครับ คลองที่เชื่อมกับ น้ำตกเต่าทองนะครับ เดี๋ยวจุดหมายของเรานะครับ จะไปที่ ถ้ำผึ้งบ่อแสนครับ หากว่าท่านหันไปทางขวามือนะครับ หันไปทางขวามือของท่าน ท่านจะเจอกับบ้านร้างนะครับ บ้านร้างนี้ เก่ามากแล้วนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ทุบทิ้ง ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ ตลาดนะครับ ถ้า ทัวร์ครั้งนี้จะเป็นทัวร์ง่าย ๆนะครับ เราก็ค่อยๆเดินทางกันไปครับ นะ ทางด้านซ้ายมือทางด้านขวามือของท่านก่อนนะครับ เอาทางด้านซ้ายมือนะครับ ขวามือไม่ทันเลยนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านขายของชำนะครับ เป็นร้านที่ เด็กเด็กๆเนี่ยจะมาช่วยกันซื้อของขายของครับ ถ้า <laughs> ระหว่างทางนะครับก็จะเป็น <laughs> ระหว่างทางก็จะเป็นบ้านของชาว <laughs> ระหว่างทางก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านไปนะครับ อันนี้แบบเรียวๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็น กิโลอาตีนะครับ เป็นที่ที่เอาไว้สอนกุรอานให้กับเด็ก ๆ นะครับ เด็กๆเด็กๆนี่นะครับ ระหว่างทางทุกท่านก็จะพบกับ เป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกับพวกเรานะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับ ทางด้านขวามือครับ จะเป็นสวนปาล์มเขาก็จะเอาไว้ทุกอย่าง ทั้งหมดนี้ ส่วนที่นี่นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นด้านซ้ายมือก็จะเป็นมัสยิดกลางจะบ่อแสนนะครับ ส่วนทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตลาดนัดครับ ซึ่งตอนนี้ตลาดนัดเขาปิดวันนี้ครับ <laughs> ต้องไปต่อนะครับ ต้องไปต่อไปที่ ต่อไปเราจะไปที่ไหนอะ ทางคุณถ้าคุณมาตำบลบ่อแสนคุณจะเห็นสองข้างทาง เขาซ้ายซ้ายหน่อยซ้าย ระหว่างสองข้างทางท่านก็จะเห็นกับบ้านบ้านแล้วก็ธรรมชาติที่เป็นสิ่งแวดล้อมนะครับ ชิวๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นควนนะครับ ให้ระวังกันด้วยนะครับ นะ ระวังกันด้วยนะครับ ทางด้านขวามือของท่านนะครับ ท่านก็จะพบกับ งานกิจการประปานะครับ งานกิจการประปาของตำบลบ่อแสนนะครับ เราจะเลี้ยวขวาไปทางภูวิวแคมปิ้งนะครับ จะเป็นที่แคมป์สำหรับ <laughs> ที่แคมป์สำหรับคนชิวๆนะครับ ชิวๆริมแถวตามเขานะครับ <laughs> นั่นแหละครับ <laughs> ทางด้านขวามือท่านก็จะเห็นเป็นสวนนะครับ อันนี้เป็นสวนอะไร อันนี้เป็นต้นอะไรสักอย่างนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นสวนปาล์ม เป็นสวนปาล์มที่ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ ตามนั้นนะครับ ตามนั้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลม <laughs> ลมจะเป็นลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนะครับ เป็นเอาไว้สูดบรรยากาศหายใจ แถวนี้ ก็จะมีใบปาล์มนะครับ ใบปาล์มเต็มระหว่างทางมาก็จะต้องดูดีๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนลาดชันนะครับ ก็จะชันหน่อยนะครับ แล้วก็อันตรายนิดนึงถ้าหากว่าเราไม่ระวัง ฉะนั้นระวังกันด้วยนะครับ เพราะเขายังไม่ปูคอนกรีตกันนะครับ ไปสนามบอลก่อนวะ ต่อมาทางนี้นะครับ หากท่านหันไปทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ หากท่านหันไปทางด้านซ้ายมือของท่าน ท่านจะพบกับภูวิวแคมปิ้งนะครับ เป็นที่พักที่ห้องพัก เป็นที่พัก เป็นที่แคมป์สำหรับทุกคนได้นะครับ ถ้าหากทุกท่านมานะครับ นอกจาก บ่อแสนวิลล่าที่เรารู้จักกันยังมีภูวิวแคมปิ้งนะครับ ภูวิวแคมปิ้งถูกสร้างมาโดยคอติบหรือว่านักบรรยายของ มัสยิดบ้านนาแห่งนี้นะครับ ทางด้านขวามือจะเป็นโรงขยะนะครับ เอาไว้บริจาค เก็บขยะเอาไว้บริจาคให้กับทุกท่านนะครับ ฮะ รีไซเคิลเอามาขายเอามารีไซเคิลนะครับตามนั้น ทางนี้ก็จะเป็นซุ้มต้นไม้ครับ มันจะร่มรื่น เย็นนะครับ เย็นมากครับ หากว่าท่านหันไปทางด้านซ้ายมือของท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ ทัวร์ครั้งนี้ชิวๆครับ หากว่าท่านหันไปทางด้านซ้ายมือ จะพบกับร้านของหมอสมุนไพรนะครับ เป็นร้านขายของร้านขายของชำเวลามัสยิดบ้านนา เรียนหนังสือสอนอัลกุรอานเนี่ย อัสสลามุอะลัยกุมยาลันกุโบดนี่คือ หลุมฝังศพนะครับ นี่คือหลุมฝังศพของ ชาวบ้านตำบล ชาวบ้านอำเภอบ้านนาเอ้ยชาวบ้านที่บ้านนานะครับ ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ พอเพียงนะครับ แล้วก็ ด้านขวานะครับ จะพบกับ ต้นหาดรีสอร์ทนะครับ ซึ่ง ต้นหาดรีสอร์ทเนี่ยก็จะเป็นรีสอร์ทอีกที่หนึ่งแยกมาจากภูวิวแคมปิ้งนะครับ นี่พวกกูมาทำอะไรไหมเนี่ย เอา อ๋อ เราจะมาเข้า เดี๋ยวมันมีไม้อยู่ เป็นทางลัดนะครับ ทางลัดของที่นี่นะครับไปต่อ ทางลัดของที่นี่นะครับซึ่งมันเป็นทางที่ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะถ้าหากท่านซูมเอากล้องซูมเข้ามาที่หน้าผมท่านจะเห็นถึงความสนุกสนานบนหน้าของผมนะครับ จอดก่อน ท่านหันไปทางด้านซ้ายหันไปทางอุ้ยเย็ดแม่มึง ถ้าจะเห็นธรรมชาตินะครับซึ่งมันเป็นทางลัดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรถยนต์ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับที่จะเข้ามาเพราะว่าขนาดรถสามล้อแบบนี้จะไม่เข้ามานะครับก็เข้ามายากนะครับเข้ามายากแล้วถ้า10 ล้อเข้ามานี่น่าจะ อลังการงานสร้างดูนะครับนี่ต้องเลี้ยวนะครับต้องหลบหน่อยนะครับหลังจากที่เราผ่านสนามกีฬามาได้นะครับ กล้องอยู่ไหนเนี่ย หลังจากที่เราผ่านสนามกีฬามาได้นะครับท่านก็จะเลี้ยวเข้ามาทางซอยทางนี้นะครับซึ่งจะเป็นทางที่
ไปคน
<laughs> ซึ่งทางนี้ก็จะเป็นทางที่เป็นทางไป ถ้ำผึ้งบ่อแสน ทางนั้นนะครับทางถ้ำผึ้งบ่อแสน ตรงนี้เป็นทางเข้าบ่อแสนวิลล่านะครับ วิลล่าที่ <laughs> วิลล่า <laughs> วิลล่านะครับเป็นวิลล่าที่คนเวลามาเขาก็จะมาจากที่อื่นเขาก็จะมา เข้ามาที่บ่อแสนกันเยอะนะครับ เวลามาบ่อแสนเขาจะมาที่นี่กันเยอะนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของท่านนะครับจะเป็นกรงนกแก้วนะครับ กรงนกแก้ว ซ้ายมือ ไหน กรงนกแก้วอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มองไม่เห็น แล้วก็สองข้างทางก็จะมีเด็กๆ <laughs> จะมีเด็กๆมาเล่นขี่จักรยานขี่อะไรตามภาษานะครับบ่อแสนบ้านเราเราก็รักนะครับ ไปต่อครับ ทางนี้นะครับจะเป็นทางนี้นะครับจะเป็นทางไป ถ้ำผึ้งนะครับ ทางนี้จะเป็นทางไปถ้ำผึ้งที่ใกล้ที่สุดนะครับ หากว่าท่านหันไปทางนี้นะครับก็จะพบกับ ทุ่ง นั่นแหละครับนั่นแหละทุ่ง นั่นแหละครับ ส่วนที่ดินตรงนี้นะครับจะเป็นที่ของบ่อแสนวิลล่านะครับ เป็นที่ของวิลล่าของเขานะครับ มันสวยมากเลยนะครับ เป็นที่ที่อากาศดีมากเลยครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปให้ทุกท่านได้ชมกันได้นะครับ เสียดายจังเลยอะ นี่นะครับใกล้จะถึงถ้ำผึ้งแล้วนะครับ ใกล้จะถึงถ้ำผึ้งแล้ว ทางนี้ หากว่าตอนนี้ท่าน เงยขึ้นไปด้านบน ก็จะพบกับรวงผึ้งรังผึ้งจำนวนมาก ตายหมดแล้วครับ ตายหมดแล้วผึ้งตายหมดแล้ว มันไม่ค่อยมีแล้วครับ โอเคครับ จอดตรงนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ถ้ำผึ้งแล้วนะครับ เป็นถ้ำ ผึ้งนะครับ เป็นถ้ำที่มีส่วนใหญ่เมื่อก่อนจะมีผึ้งเป็นจำนวนมากนะครับ เราเนี่ยได้ข่าวมาว่าแถวเนี้ยมีผีเยอะนะครับ ผีไม่รู้ผีอะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสำรวจดูกันว่ามันจะเป็นผีอะไรนะครับ มาดูกันเลยครับ ทางนี้จะเป็นทางลงนะครับ ค่อยๆลงนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ อุ๊ย หินมาจากไหนครับ หินมาจากที่แห่งไหนครับ สงสัยแถวนี้ต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างแน่ๆเลยครับ นี่ครับ ระวังนะครับ เดินดีๆ <laughs> ถ่ายให้เห็นหัว ในตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในถ้ำแล้วนะครับ ดู มืดมิดน่ากลัวมากครับ ตลอดทางเดินเนี่ย ผมยังได้ยินเสียงก้อนหินอยู่ตลอดเวลาเลยครับ มึงถ่ายอะไรของมึงเนี่ย ตลอดการเดินผมยังได้ยินเสียงก้อนหินตลอดเวลาเลยครับ ผมก็ไม่ทราบว่า เสียงก้อนหินมาจากไหนนะครับ <laughs> เสียงเมื่อกี้ อุ้ย ระวังนะครับ ระวังระหว่างทางเดิน ระวังหินโดนหัวทุกท่านนะครับ เข้ามาที่ถ้ำผึ้งแล้ว กล้องเพนไปฝั่งนู้น ตรงนู้นน่าจะเป็นผีนะครับ ใส่ชุดสีฟ้า เห็นไหม เห็นนั่นดูนะครับ โอ้โห ลิง นั่นผีหรือลิงครับเนี่ย <laughs> ก็ <laughs> ก็เข้าใจแหละครับว่าที่นี่เป็นถ้ำแต่มันถ้ำผึ้งนะครับ ไม่ใช่ถ้ำลิง แล้วมีลิงอยู่ได้ยังไงครับเนี่ย เต็มไปหมดเลย แล้ว ดูทางว่าท่าน <laughs> ดู ท่านก็จะพบกับลิงจำนวนมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามาจากไหนกันโอเคครับ ทางด้านขวามือของท่านนะครับในตอนนี้ทางด้านซ้ายมือของท่านในตอนนี้นะครับคือหินงอกหินย้อยนะครับอันนี้คือหินย้อยนะครับกฎของการเข้าถ้ำนะครับกฎของการเข้าถ้ำทุกครั้งนะครับห้ามแตะหินงอกหรือหินย้อยนะครับเพราะว่ากว่ามันจะได้อันนี้เกร็ดความรู้สำคัญนะครับฟังไว้ด้วยนะลิงฟังกูฟังไว้ด้วย กว่าจะได้หินย้อยออกมาแบบนี้ครับมันคือหยดน้ำที่หยดมาเป็นหลายร้อยล้านปี
Acting เมื่อกี้ acting
ไอ้เหี้ย
โตโตโต
เป็นกฎหมายนะ ครับ กว่าจะได้หินนี้ห้ามจับนะเพราะว่ากว่าจะได้หินเนี้ยจะ มันต้องใช้เวลาหลายร้อยล้านปีนะครับ และคือถ้าเราจับเนี่ยเซลล์ในมือของเราเนี่ยจะไปสัมผัสกับหินนะครับทำให้เราไม่สามารถทำให้หินไม่สามารถเจริญเติบโตได้หรือหักพังลงมานะครับทำให้คนต่อไปนะครับที่มาเที่ยวเนี่ยอาจจะโดนหินถล่มใส่ได้นะครับตอนนี้หิน ถ้ำกว้างมากเลยนะครับจากที่เราดู ตรงนี้น่าจะเป็นที่แคมปิ้งนะครับเพราะว่าดูด้านใน เป็นผึ้งนะครับระวังนะครับผมเกือบแล้วกูโอ้มีแฟลชด้วยนะครับ โอ้โห ด้านในสำรวจดูนะครับ
จะเป็น
อาจจะเป็นหินโยกหินง้อยนะครับ
หินงอก
อุ้ย ผี โอ้ทางนี้นะครับจะเห็นประติมากรรมทางขวามือก่อนนะครับจะประติมากรรมเขียนฝาผนังเห็นไหม
เป็นวันที่นะครับ
อ่าน เป็นวันที่
ตั้งแต่วันที่10
นี่
เดือน 5 พ.ศ.
อุ้ย
62
ท่านได้ยินได้เห็นไหมครับเมื่อกี้
มาป่ะมาป่ะ
ผู้เฒ่านะครับผู้เฒ่าลิง น่าจะเป็นผู้เฒ่าที่อยู่ที่นี่มานานนะครับ ลองดูฝั่งนู้นครับ อะไรครับสัมภาษณ์ผู้เฒ่ากันครับมาครับตามผมมา อะไรครับ ลุง เมื่อกี้อะไรครับเมื่อกี้อะไร
แมวครับ
ฮะ
จิ้งจอก
จิ้งจก วิ่งมาตั้งไกลเพื่อที่จะดูจิ้งจก กลับไปที่เดิมของเรากันครับ อุ้ย อันนี้ ลายอะไรครับเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ย
โร
หูหาว
ไม่ไหวแล้วตำราประจำวัด
ไม่รู้ว่าเป็น ประติมากรรมของใครนะครับซึ่งน่าจะอยู่มาโบราณมากเรากลับมาเรื่องของเรากันต่อดีกว่าครับ ภาษาอังกฤษครับ จากภาษาอังกฤษที่ดูนะครับจะน่าจะเป็นชื่อคนน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับฝากไว้นะครับนักท่องเที่ยวอย่ามาขีดเขียนดีกว่าครับพวกถ้ำแบบนี้ อ้าวจับภาพตรงนั้นครับ เมื่อกี้มีรายงานแจ้งมานะครับว่าเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเหตุด่วนเหตุร้ายนั้นคืออะไรนะครับเราลองมาตามผมมาดูครับ <laughs>
ไม่ร้องแล้วนี่มีสายไฟ
ไม่ต้องซูม
ดูแลสายไฟดิ
นี่น่าจะเป็น เอ้าเพื่อน นี่น่าจะเป็น คิงคองนะครับที่อยู่มาที่นี่จนนานมากเลยนะครับเพราะว่า ดูได้จากสภาพนะครับยังแต่สภาพยังดีอยู่เลยนะครับน่าจะอยู่มานานมากกว่า 4,000 ล้านปีนะครับไม่สำคัญครับ เพราะว่า ต่อครับ โอ้ย โอเคครับ หลังจากนี้ ขอให้ท่านเงียบๆไว้นะครับ เพราะว่า ท่านจะพบกับ สิ่งมีชีวิต ลึกลับ ดึกดำบรรพ์ น่าเกรงขามน่าเกรงกลัวเป็นสุดยอดสิ่งมีชีวิต สุดยอดสิ่งมีชีวิตของสุดยอดอีกทีหนึ่งตามผมมาเลยครับ ทางด้านนี้ครับ ระวัง นี่นะครับคือสุดยอดสิ่งมีชีวิตระวังไว้ด้วยนะครับค่อยๆย่างก้าวมานะครับระวังอย่าให้เกิดเสียงดังเยอะเพราะว่ามันคือสุดยอดสิ่งมีชีวิตสุดยอดนักล่าสุดยอดนักเอาตัวรอด สุดยอดของสุดยอด ใครว่ามันสูญพันธุ์ มันไม่ได้สูญพันธุ์นะครับเพราะมันคือ
ตั๊กแตนตำข้าว
ตั๊กแตนตำข้าว มันคือทีเล็กนะครับ ซึ่ง ทีเล็กเนี่ยก็จะมี สิ่งมีชีวิตมาอาศัยด้วยแบบเป็นภาวะอิงอาศัยนะครับเหมือนกับฉลามและหัวฉลามเหาฉลามนะครับหัวฉลาม ซึ่งนั่นก็คือแมงมุมนะครับถ้าทุกท่านเห็น แมงมุม ไม่เห็น
Sorry ไม่
ต่อมาครับสุดยอดสัตว์กินพืช ที่น่ากลัววิ่งตามมาเลย
และขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ
ทางนี้นะครับ จะเป็น สิ่งมีชีวิตภูมิปัญญานะครับ <laughs> น่ากลัวมากครับดูหน้ามันสิครับ หน้ามัน
เยื
<laughs> หน้ามันจะแบบ ไปกลับไอ้เหี้ย